สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับขอเล่าต่อนะครับขอเล่าต่อในตอนนี้นะครับก็ยังอยู่ในเรื่องของ6วิธีนะครับที่จะทำให้ผู้อื่นเนี่ยชอบในตัวเรานะครับวิธีนี้เป็นวิธีที่2นะครับก็คือยิ้มให้กับผู้อื่นนั่นเองนะครับเป็นเรื่องง่ายๆที่เราทุกคนสามารถทำได้เลยนะครับเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ผมชอบมากเลยและมันก็ทำได้ง่ายมากๆนะครับก็ถ้าไม่เชื่อนะครับคุณก็ลองทำเลยนะครับลองแค่ขยับมุมปากดูถึงแม้ว่าความสุขหรือความรู้สึกจริงๆของเรานะครับ มันยังไม่ได้ออกมาจากภายในก็ตามแต่การแค่เราเนี่ยขยับมุมปากหรือว่าผิวปากนะครับเราก็จะสามารถทำให้อารมณ์หรือความรู้สึกของเรานะครับมันเปลี่ยนแปลงไปได้นั่นเอง เพราะเมื่อไรก็ตามนะครับที่คุณยิ้มเนี่ยคุณเองนะครับก็จะเริ่มมีความสุขและผู้รับหรือผู้เห็นรอยยิ้มของคุณนะครับเขาก็จะมีความสุขขึ้นมาด้วยนั่นเองมันเป็นความรู้สึกที่รู้สึกยินดีหรือรู้สึกชอบหรือรู้สึกได้รับบางสิ่งบางอย่างนะครับก็ลองคิดดูสิครับว่าทำไมสุนัขถึงได้รับความนิยมชมชอบจากคนจำนวนมากเลยทำไมเขาถึงนิยมเลี้ยงสุนัขกันนะครับก็เพราะสุนัขเนี่ยเวลาเจ้าของกลับมาบ้านนะครับมันจะดูสดใสร่าเริงแจ่มใสมากๆเลยนะครับทำให้เจ้าของเขาเนี่ยรู้สึกดีรู้สึกมีความสุขเมื่อได้พบหน้ามันนะครับดังนั้นนะครับมนุษย์เราก็ควรรู้จักยิ้มให้กับผู้อื่นนะครับยิ่งเป็นวัฒนธรรมของบ้านเรานะครับก็เช่นยกมือไหว้ด้วยเนี่ยมันจะยิ่งดีเลยนะครับเพราะมันเป็นการแสดงความนอบน้อมถ่อมตนอีกด้วยนะครับจริงๆแล้วนะครับเพียงเท่านี้เนี่ยมันก็ทำให้ผู้อื่นเนี่ยชอบในตัวเราแล้วนะครับสิ่งนี้แหละครับมันคือเสน่ห์ที่มีราคาสูงมากถ้าเทียบกับสิ่งอื่นนะครับสำหรับในการทำงานให้ประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็เป็นเช่นเดียวกันครับเพราะคุณลองนึกดูนะครับถ้าคุณทำงานหรือคุณทำภารกิจใดๆเนี่ยด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันก็จะทำให้คุณนะครับเกิดความรู้สึกดีเกิดอยากทำงานต่ออย่างไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเลยแต่ถ้ากลับกันนะครับคุณทำงานด้วยความเบื่อหน่ายมันก็รู้สึกไม่สนุกไม่อยากทำแล้วซึ่งนั่นมันอาจจะทำให้คุณนะครับประสบความล้มเหลวได้นั่นเองก็ถ้าคุณกำลังเบื่อหน่ายอยู่นะครับคุณก็ควรขยับมุมปากบ่อยๆนะครับคุณจะได้ยิ้มไงครับเราคงคิดในใจนะครับมันจะบ้าเหรอจะให้ยิ้มอะไรบ่อยๆมันเป็นบ้ากันพอดีงั้นเราลองมาดูตัวอย่างนี้กันนะครับคุณเดล คาร์เนกีนะครับเขาเคยขอร้องให้ลูกศิษย์ของเขาเนี่ยยิ้มให้กับใครต่อใครนะครับทุกๆชั่วโมงเป็นเวลา1สัปดาห์นะครับรู้ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นการทำเช่นนี้นะครับมันเปลี่ยนแปลงชีวิตลูกศิษย์ของเขาอะไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับซึ่งมันไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อตัวลูกศิษย์เขาคนเดียวนะครับแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันกลายเป็นแบบอย่างให้แก่ผู้อื่นนับร้อยเลยนะครับอยากฟังเรื่องราวของเขาแล้วใช่ไหมครับเรื่องมีอยู่ว่าเขาเนี่ยก็แต่งงานมาประมาณสัก8ปีแล้วตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยยิ้มให้เมียเขาเลยนะครับพูดก็ไม่ค่อยพูดจะพูดทีก็พูดน้อยแต่แล้วนะครับเขาก็ทำตามคำขอของคุณเดล คาร์เนกีนะครับด้วยการที่เขาเนี่ยลองยิ้มดูสัก1สัปดาห์เช้าวันรุ่งขึ้นครับเขาเริ่มปะทะกับตัวเขาเองก่อนเลยครับที่หน้ากระจกและเขาก็บอกกับตัวเขาเองว่า แกต้องล้างหน้าไอ้บูดบึ้งของแกเนี่ยไปเสียเดี๋ยวนี้เสร็จแล้วแกต้องยิ้มและจากนั้นนะครับเขาก็ไปนั่งกินข้าวกับภรรยาเขาก็พูดคุยกับภรรยาเขาด้วยคำว่าอรุณสวัสดิ์ยอดรักของผมแล้วเขาก็ยิ้มนะครับรู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นเมียของเขานะครับทำหน้างงเป็นไก่ตาแตกเลยหน้าของเธองงงวยตะลึงไปเลยครับนี่ผัวฉันเหรอเนี่ยและเขาก็บอกเมียเขาว่าเขาจะทำแบบเนี้ยทุกวันเป็นประจำ2 เดือนผ่านไปนะครับเชื่อไหมครับเกิดการเปลี่ยนแปลงครับเขาหน้าของเขาเนี่ยมันก็เป็นลักษณะที่จะพร้อมจะยิ้มอยู่ตลอดเวลานะครับทำให้เกิดความสุขในบ้านมากขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาเสียอีกนะครับและเขานะครับก็ทักทายเด็กประจำลิฟต์คนเฝ้าประตูแคชเชียร์ใครต่อใครมากมายนะครับเขาทักทายด้วยการส่งรอยยิ้มพูดคุยเล็กๆน้อยๆนะครับและทุกๆคนนะครับก็ต่างส่งยิ้มกลับมาให้เขาซึ่งเพียงแค่การยิ้มเท่านั้นเองนะครับมันทำให้เขาเนี่ยจัดการปัญหาต่างๆได้อย่างง่ายดายราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะจิตใจเขาเนี่ยผ่องใสขึ้นมานะครับและเขาก็ได้พบว่าการยิ้มเนี่ยมันเป็นสิ่งที่นำประโยชน์มาให้เขานอกจากนี้นะครับเขาเองก็เลิกกล่าวโทษคนอื่นเลิกตำหนิติเตียนผู้อื่นนะครับเลิกพูดในสิ่งที่เขาต้องการแต่พยายามทำความเข้าใจในแง่คิดมุมมองของผู้อื่นเสมอนะครับเนี่ยแหละครับมันทำให้ชีวิตเขานะครับเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงเลยหรือว่าง่ายๆคือว่าเขาได้ปฏิวัติชีวิตของเขาไปเรียบร้อยแล้วนะครับชีวิตของเขาเนี่ยก็มีความสุขมากขึ้นร่ำรวยมากขึ้นร่ำรวยทั้งมิตรสหายและก็ความสุขนะครับเราทุกคนนะครับต่างแสวงหาความสุขกันทั้งนั้นนะครับ แต่เราหารู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ความสุขนะครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมภายนอกเลยนะครับแต่มันกลับขึ้นอยู่ภายในของเราต่างหากครับเพราะไม่เช่นนั้นแล้วนะครับคนจนคนที่เขามีพอกินพอใช้เนี่ย เขาก็ไม่สามารถมีความสุขได้หรอกรู้อย่างนี้แล้วนะครับคุณจะไม่ลองฝึกปฏิบัติดูหรอครับก็แค่ยิ้มเล็กๆน้อยๆนะครับทำมันให้เป็นกิจวัตรประจำวันแล้วโลกใบนี้ของคุณเนี่ยมันก็จะน่าอยู่ยิ่งขึ้นนะครับเมื่อโลกภายในของคุณนะครับมันน่าอยู่ยิ่งขึ้นแล้วโลกภายนอกหรือสังคมภายนอกนะครับมันก็จะน่าอยู่ยิ่งขึ้นนั่นเองครับสรุปเลยนะครับถ้าเราเนี่ยอยากให้ผู้อื่นชอบในตัวเรานะครับเราก็ไม่ต้องไปคิดเรื่องที่จะทำให้เขามีความสุขหรอกครับเพียงแค่เราเนี่ยขยับมุมปากแล้วก็ส่งยิ้มให้เขานะครับแค่นี้แหละครับประตูสู่โอกาสมันก็จะบังเกิดกับคุณแล้วครับก็เราทุกคนก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันนะครับแล้วคนรอบข้างของคุณเนี่ยก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอเล่าต่อก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ